อันนี้เป็นเพลงแบบเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารักโดยไม่มีเงื่อนไขเฮ้ยไม่ใช่รักไม่มี
ทำไมอ่ะ รักไม่มีนิยามพี่
รักไม่มีเนี่ยคือผมอะสติสตังค์ไปหมดแล้ว
สติกับซังพี่ไม่อยู่กับตัว
อืมใช่
เอา
คือจะบอกว่าเพลงคุณจะเล่นอะไรอ่ะไม่คุณจะเล่นอะไร
คนเขาปูทางขนาดนี้ สติสตังไม่อยู่กับตัว
ก็
แต่หัวใจผมมาอยู่กับคุณ เล่นเล่นได้
ผมขอโทษแล้วกัน เอาไว้โอกาสหน้าผมจะแก้ตัวนะ
เออ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะกับคนที่มีความรักนะครับซึ่ง ในเพลงประกอบละครของเรานะก็ยังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่เกี่ยวกับเพลงที่แบบว่าเศร้าๆอารมณ์ประมาณแบบว่าอยู่ดีๆอ่ะ
เธอก็ทิ้งไป
เขาก็ทิ้งไป ก็เมื่อวานอ่ะเขายังดีๆอยู่เลย
แต่อยู่ดีๆ เธอก็ทิ้งไป
ขอเสียงให้เพลงดีๆอยู่หน่อยครับ